ถ้าคุณหรือคนที่คุณรักมีอาการน้ำตาลในเลือดสูง คุณมีความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือด น้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องเบาหวาน แต่ยังเสี่ยงต่อโรคหัวใจ ไตวาย และอาจถึงขั้นตาบอดได้เลยนะคะ ถ้าคุณหรือคนที่คุณรักกำลังกังวลเรื่องนี้อยู่ ดูคลิปนี้ให้จบ เพราะบุ๋มมีวิธีปรับพฤติกรรม เพื่อป้องกันอาการน้ำตาลในเลือดสูงท้ายคลิปค่ะ อาการเตือนที่บ่งบอกว่าคุณอาจมีน้ำตาลในเลือดสูง คือปัสสาวะบ่อย หิวน้ำบ่อย เหนื่อยง่าย น้ำหนักลดโดยไม่ทราบสาเหตุ หากคุณชะล่าใจ ปล่อยให้เกิดอาการนี้ไปนานๆอย่างต่อเนื่อง นั่นหมายถึงคุณปล่อยให้คุณมีน้ำตาลในเลือดสูงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งอาจนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนได้ อย่างโรคหัวใจ ไตวาย ตาบอด และเส้นประสาทเสียหาย ซึ่งนำไปสู่อาการมือเท้าชาค่ะ แต่คุณสามารถป้องกันได้ด้วยการปรับพฤติกรรมในชีวิตประจำวัน อย่างเช่นลดการบริโภคคาร์โบไฮเดรต แป้งขัดสี น้ำตาล ไม่ทานจุกจิก ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ อย่างเช่นเดินหลังมื้ออาหารสัก สิบถึงสิบห้า นาทีก็ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ ดื่มน้ำให้เพียงพอ และหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูง แต่ถ้าคุณต้องการตัวช่วยในการลดระดับน้ำตาลในเลือด บุ๋มมีโปรแกรมที่สามารถช่วยให้คุณลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ พิมพ์สนใจหรือทักมาคุยกันนะคะ แล้วเจอกัน บาย